สนับสนุนโดยอะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ยาดมตราโป๊ยเซียน ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน ฮานามิลิขิตให้ทุกคนเป็นเพื่อนกันฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกิจกลมกล่อมนะครับวันนี้พบกัน สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีโดยประมาณครับที่หน้าจอ Mono ยี่สิบเก้า เช่นเคยพร้อมด้วยเรื่องราวข่าวสารต่างๆหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจนอกจากที่หน้าจอทีวีตอนนี้หมายเลข ยี่สิบเก้า Mono ยี่สิบเก้า แล้วนะครับช่องทางออนไลน์ของเราคุณผู้ชมก็ติดตามควบคู่กันไปได้นะครับถ้าจะติดตามสดๆรายการของเราตอนนี้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะครับ Mono ยี่สิบเก้า News ก็ติดตามได้หรือว่าที่ YouTube Channel นะครับ Mono ยี่สิบเก้า ก็ติดตามได้สดๆพร้อมๆกันแล้วก็รวมไปถึงติดตามเรื่องราวข่าวสารอีกหลากหลายช่องทางของเราผ่านทางช่องทางออนไลน์ทุกๆแพลตฟอร์มวันนี้หลากหลายประเด็นสำหรับเจาะข่าวเด็ดของเราในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองที่วันนี้มีการออกมาเน้นย้ำถึงความเป็นหนึ่งเดียวของรัฐบาลความเป็นหนึ่งเดียวของพี่น้องสามป่อว่ายังคงเหนียวแน่นหรือแม้แต่คดีความกรณีคดีของคุณหมอกระต่ายนะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการบวชของสิบตำรวจเมื่อวานนี้ครับกลายเป็นกระแสที่ติติงกันพอสมควรล่าสุดมีความเคลื่อนไหวออกมาครับว่าเย็นวันนี้สิบตำรวจก็คือพระนรวิทย์เนี่ยเตรียมที่จะสึกหลังจากที่เกิดกระแสเกิดขึ้นมากมายตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะครับแล้วก็รวมไปถึงอีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นเมื่อ สองสาม วันก่อนครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่หล่มสัก คุณผู้ชมครับคดีคนร้ายบุกเข้าไปจี้ชิงทองในห้างดังที่หล่มสักที่เพชรบูรณ์ครับล่าสุดทางตำรวจนั้นสามารถติดตามจับกุมตัวได้แล้วนะครับโดยคนร้ายเนี่ยเข้าไปชิงทองได้ทองไปน้ำหนักรวมกว่า ยี่สิบ บาทแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงเปิดทางเพื่อหลบหนีนะครับสุดท้ายถูกตำรวจติดตามจับกุมตัวได้โดยอ้างว่าต้องการหาเงินไปใช้หนี้นอกระบบครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับขณะที่คนร้ายก่อเหตุใช้ปืนจี้ชิงทองและเข้าไปกวาดทองภายในร้านก่อนที่จะหลบหนีไปครับโดยจากภาพก็จะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยเป็นชายผิวดำแดงสูงประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับใส่เสื้อแขนสั้นคอปกสีเขียวเข้มกางเกงยีนสีน้ำเงินสวมรองเท้าผ้าใบสีดำและสวมหน้ากากอนามัยสีดำ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านทองเยาวราชสินทวีในห้างสรรพสินค้าย่านหล่มสักที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เบื้องต้นพบว่าคนร้ายได้ทองคำไปทั้งหมดน้ำหนัก ยี่สิบสาม บาท ขณะที่พนักงานร้านทองเนี่ยเล่าบอกว่าพบเห็นคนร้ายเดินเข้ามานะครับแล้วก็วนเวียนอยู่ที่ร้านทองเนี่ยตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาแล้วแล้วบางวันเข้ามามาวนวนเวียนเวียนอยู่หน้าร้านถึงสองรอบทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็น ซึ่งก็เคยเดินตามคนร้ายรายนี้ด้วยนะครับเพราะว่าดูท่าทางผิดสังเกตมีพิรุธอยู่พอสมควร ล่าสุดครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หล่มสักสามารถติดตามจับกุมตัวคนร้ายรายนี้ได้แล้วนะครับคือนายนพรุตอายุ สี่สิบ ปีเป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นสืบทราบว่าหลังจากก่อเหตุคนร้ายได้หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในทุ่งนาแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลบ้านเนินที่อำเภอหล่มเก่าจึงได้นำกำลังเข้าไปปิดล้อมครับก่อนที่จะจับกุมตัวได้พร้อมกับของกลางสร้อยคอทองคำทั้งหมด สิบเจ็ด เส้นแล้วก็มีอาวุธปืนไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอก โดยจากการสอบสวนครับคนร้ายให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุนะครับแล้วเป็นบุคคลที่ปรากฏตามภาพในกล้องวงจรปิดที่ร้านทองดังกล่าวจริงเนื่องจากว่าต้องการที่จะนำเงินไปใช้หนี้นอกระบบ เบื้องต้นนะครับตำรวจได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนที่สภ.หล่มสักดำเนินการตามกฎหมายต่อไปพร้อมกันนี้ก็ขยายผลหาทองคำของกลางที่เหลือต่อไปอีกด้วยครับ ไปดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีของคุณหมอกระต่ายนะครับกรณีของสิบตำรวจที่ล่าสุดได้ทำการบวชนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณหมอกระต่ายแต่ปรากฏว่าถูกติติงจากสังคมพอสมควรว่าในสถานการณ์นี้ในช่วงเวลานี้ยังอยู่ในคดีความแต่กลับเข้ารับการบวชได้อย่างไร อาจารย์จตุรงค์จงอาสาผู้เชี่ยวชาญด้านพระพุทธศาสนาครับได้ออกมาแสดงความเห็นถึงเรื่องนี้ผ่านทางเพจ Facebook แสดงความไม่เห็นด้วยครับกับการที่พระอุปัชฌาย์วัดปริวาสราชสงครามยอมบวชให้กับสิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดก ผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ชนแพทย์หญิงวรารักษ์สุภวัจจริยากุลหรือว่าคุณหมอกระต่าย โดยระบุนะครับบอกว่า อุปัชฌาย์ดีศรีพระศาสนา บวชได้บวชไม่ได้รู้อยู่แก่ใจพร้อมกันนี้ระบุเหตุผลนะครับว่าข้าราชการที่บวชได้นั้นต้องมีกำหนดการบวชที่ชัดเจนต้องมีหนังสือรับรองจากต้นสังกัดว่าไม่ได้หนีราชการมาบวชและถ้าหากว่าเป็นผู้ต้องหาในคดียังไม่สิ้นสุดเนี่ยนะครับต้องมีกำหนดการสึกที่ชัดเจน เมื่อคดีสิ้นสุดลงก็ต้องสึกไปรับโทษ พร้อมกันนี้ระบุครับว่าแบบนี้เข้าเกณฑ์มหาเถรสมาคมข้อหนึ่งข้อสองและข้อสามพระสังฆาธิการที่บวชให้ควรรับการลงโทษตามจริยาพระสังฆาธิการจากนี้จึงรอดูว่าเจ้าคณะปกครองชั้นต่างๆนั้นจะต้องออกมาทำอะไรหรือไม่อย่างไรพร้อมกันนี้ก็มีการยกตัวอย่างนะครับว่าในอดีตนั้นในสังคมก็เคยเกิดเหตุความวุ่นวายมาแล้ว ในอดีตก็คือกรณีของจอมพลถนอมที่ไปบวชชุบตัวจนกลายเป็นชนวนเหตุให้เกิดเป็นวิกฤต หก ตุลาเกิดขึ้น นี่คืออาจารย์จตุรงค์จงอาสานะครับผู้เชี่ยวชาญด้านพระพุทธศาสนาอาจารย์ท่านติติงแล้วก็ตั้งคำถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้สืบเนื่องมาจากว่าสิบตำรวจตรีนรวิทย์หรือว่าพระนรวิทย์เนี่ยเข้าบวชเมื่อวานนี้เข้ารับการบวชแล้วก็ไม่มีกำหนดการสึกที่ชัดเจนแล้วก็ถูกตั้งคำถามจากสังคมพอสมควร เช่นเดียวกันกับพระเมธีธรรมาจารย์ครับหรือว่าเจ้าคุณประสานเลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งชาติที่ได้ให้ความเห็นต่อกรณีแบบนี้นะครับท่านบอกว่าพระอุปัชฌาย์ต้องดูสามปัจจัยหลักคือพระวินัยตามพระไตรปิฎกเล่มสี่ซึ่งกำหนดข้อห้ามและคุณสมบัติเอาไว้หนึ่งในนั้นมีเรื่องหนีคดีอาญาแผ่นดินด้วยหรือไม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องไปตรวจสอบดูดูข้อมูลให้ชัดเจนต่อมาคือต้องพิจารณาเจตนาของผู้บวชครับ และต้องพิจารณาความคิดความเห็นของสังคมด้วยนี่คือสามปัจจัยหลัก นอกจากนั้นแล้วครับเจ้าคุณประสานยังระบุว่าการเป็นพระบวชใหม่ต้องทำกิจของสงฆ์หลายอย่างหลายประการการที่ยังอยู่ในคดีความต้องมีการเดินทางไปให้ปากคำและภารกิจอื่นๆอีกมาก อาจไม่มีเวลาทำกิจของสงฆ์ส่วนพระอุปัชฌาย์ในกรณีนี้อาจไม่ถึงขั้นอาบัติเพราะว่าคดีนั้นยังไม่ถึงที่สุด ขณะเดียวกันจากเรื่องราวนี้นะครับ ล่าสุดพระสถิตบุญยวัฒน์เจ้าคณะเขตยานนาวาซึ่งท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ที่บวชให้กับพระนรวิทย์และพระนิคม ก็คือบิดาของพระนรวิทย์เนี่ยนะครับ เปิดเผยบอกว่าทั้งสองรูปเตรียมสึกแล้วในเย็นวันนี้ครับจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเจ้าอาวาสวัดได้รับการติดต่อจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพราะว่าการบวชครั้งนี้อาจเป็นการบวชที่ไม่ถูกต้อง จึงได้มีการพูดคุยกับพระนรวิทย์ซึ่งเจ้าตัวก็ยินยอมสึก แต่ช่วงเย็นนี้ขอไปร่วมพิธีศพของผู้เสียชีวิตก่อน หลังจากนั้นก็จะนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ถือศีลส่วนพระนิคม ก็ระบุว่าจะขอบวชต่อให้ครบสามวัน แล้วก็มีการชี้แจงครับว่าก่อนหน้านี้ที่ยอมบวชให้เนี่ยนะครับแม้ว่าไม่มีเอกสารอนุญาตแต่ว่าตัวผู้บังคับบัญชานั้นเดินทางมาร่วมในพิธีด้วยตัวเองจึงได้ทำพิธีบวชให้กับทั้งสองรูป ทีนี้ครับมีความเคลื่อนไหวอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการประกันภัยนะครับที่เป็นความเคลื่อนไหวออกมาในวันนี้ดร.สุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคปภ.ครับท่านเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบในเบื้องต้นจากเหตุการณ์นี้นะครับ รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวบิ๊กไบค์คันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับไม่ได้ต่อพรบส่วนการจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นของผู้เสียชีวิตนั้นทายาทโดยธรรมของผู้เสียชีวิตมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าเสียหายเบื้องต้นจากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยเป็นเงิน สามหมื่นห้าพัน บาทซึ่งจ่ายได้ทันทีเมื่อเอกสารต่างๆครบถ้วน ขณะเดียวกันเดี๋ยวทางคปภ.เนี่ยนะครับได้ประสานกับทางบริษัทประกันภัยที่แพทย์หญิงวรารักษ์หรือว่าคุณหมอกระต่ายเนี่ยทำเอาไว้ตรวจสอบดูแล้วมีอยู่หลายกรมธรรม์ครับรวมวงเงินผลประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าล้านห้าแสนสามหมื่น บาทเพื่อให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตได้รับการชดใช้เงินตามสัญญาประกันโดยเร็วคปภ.ก็จะเข้าไปดูแลในส่วนนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือดำเนินการให้นะครับ ขณะเดียวกันเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพญาไทกรุงเทพมหานครก็ได้ไปตีเส้นจราจรเพิ่มในจุดเกิดเหตุ ก็คือบริเวณทางม้าลายบริเวณหน้าสถาบันโรคไตเนี่ยนะครับที่ถนนพญาไทเนี่ยนะครับก็ไปปรับปรุงครับมีการทำเป็นเส้นนูนเพื่อชะลอความเร็วก่อนที่จะถึงทางม้าลายประมาณหนึ่งร้อยเมตร มีการตีเส้นสี่เหลี่ยมบีบเพื่อให้ช่องจราจรเนี่ยเล็กลงก่อนที่จะถึงทางม้าลายประมาณสักห้าสิบเมตรทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกทางนี้ก็เพื่อให้ผิวถนนเนี่ยมีลักษณะเป็นคลื่นก็จะเป็นสัญญาณให้รถที่ขับมาเนี่ยนะครับได้ชะลอความเร็วเพื่อลดอุบัติเหตุ แต่จากการลงพื้นที่เข้าไปปรับปรุงบริเวณทางม้าลายดังกล่าวอีกด้านหนึ่งกลับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นนะครับว่าการปรับปรุงถนนในครั้งนี้เหมือนกับเป็นลักษณะของวัวหายล้อมคอก ขยับไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนนั้นกำลังให้ความสนใจแล้วก็ติดตามว่าผลที่ออกมาท้ายที่สุดแล้วหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรก็คือเรื่องของการเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับหลังจากที่ได้รับคำเชิญก็ได้เดินทางไปตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการแสดงความคิดความเห็นจากนักวิชาการครับถึงสถานการณ์หลังจากนี้ว่าการพบกันของสองชาติในครั้งนี้ในรอบกว่าสามสิบปีถือว่าหลังจากนี้เป็นสัญญาณที่ดีครับ ดร.สราวุธอารีผู้อำนวยการศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับมองว่าการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้รับคำเชิญให้เดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้ตามคำเชิญของเจ้าชายมูฮัมหมัดนะครับซึ่งท่านเป็นทั้งมกุฎราชกุมารเป็นรองนายกรัฐมนตรีและก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงและเป็นสัญญาณเชิงบวกที่น่าสนใจและมีความพิเศษ นอกจากนี้แล้วครับยังสะท้อนว่าเรื่องต่างๆในอดีตที่เป็นปมปัญหาระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียทั้งกรณีที่เจ้าหน้าที่ทูตซาอุดิอาระเบียถูกลอบสังหารในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งไม่สามารถจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้ กรณีการอุ้มนายมูฮัมหมัดอัลลูไวลี่นักธุรกิจซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นสมาชิกราชวงศ์และกรณีการลักลอบโจรกรรมเพชรบลูไดมอนด์ โดยที่เรื่องทั้งหมดนั้นยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจนถึงปัจจุบัน ในความพยายามพื้นฟื้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ครับเรื่องเหล่านี้อาจไม่ถูกพูดถึงอีกนะครับนี่คือมุมมองและข้อคิดเห็นจากอาจารย์ทีนี้ปัจจัยที่ทำให้ทั้งสองประเทศต้องการที่จะฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างกัน อย่างฝ่ายไทยเองครับ ก็ต้องการมีความสัมพันธ์ที่ดีและในระดับปกติกับทุกประเทศในโลกมุสลิมครับที่มีอยู่ห้าสิบกว่าประเทศ ขณะที่ทางด้านซาอุดิอาระเบียเองอาจารย์ก็มองว่าก็มีผู้นำประเทศที่เป็นคนรุ่นใหม่นับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ แล้วก็มีนโยบายด้านต่างประเทศที่เปลี่ยนไปพยายามที่จะสานความสัมพันธ์กับทั่วโลกตามวิสัยทัศน์ซาอุดิอาระเบีย สองพันสามสิบ หรือว่าซาอุดิวิชั่น สองพันสามสิบ นอกจากนี้ครับในช่วง ห้าถึงหก ปีก่อนทางซาอุดิอาระเบียประสบกับปัญหาเศรษฐกิจราคาน้ำมันตกต่ำจึงต้องการพึ่งพาทางเศรษฐกิจอื่นๆมากขึ้นที่ไม่ได้มาจากรายได้น้ำมันเท่านั้นนะครับจึงเป็นที่มาของการทบทวนความสัมพันธ์กับไทยโดยทางซาอุดิอาระเบียเองก็มองว่าไทยมีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีการเกษตรเชี่ยวชาญด้านการท่องเที่ยวรวมไปถึงด้านอื่นๆที่สามารถจะแลกเปลี่ยนกันได้ ส่วนประเทศไทยถ้าหากว่าความสัมพันธ์ฟื้นไปสู่ระดับปกติได้ก็จะทำให้ไทยได้ประโยชน์ในเรื่องของการท่องเที่ยวในเชิงโปรแกรมสุขภาพนะครับ ซึ่งไทยเป็นหมุดหมายที่ได้รับความนิยมจากประเทศแถบตะวันออกกลางรวมไปถึงมุมด้านแรงงานที่ไทยอาจจะมีโอกาสในการส่งแรงงานกลับเข้าไปทำงานในประเทศซาอุดิอาระเบียได้มากขึ้นเหมือนในอดีตที่มีมากถึง สองแสน คน
ประเทศไทยเองเราก็คงจะได้ประโยชน์ในแง่ที่ ไทยเราอาจจะสามารถส่งแรงงานกลับเขาเข้าไปทำงานในซาอุดิอาระเบียได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ แรงงานที่ไปทำงานในซาอุดิอาระเบียจากไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะซบเซาจากจำนวน สองแสน ตอนนี้ เหลือเพียงไม่กี่พันนะหรือเป็นหมื่นเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนับจากนี้ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าถ้าหากว่ามันมีการพัฒนา ความสัมพันธ์ขั้นปกติระหว่างกันเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การ สร้างความร่วมมืออีกหลายมิตินะ
เดี๋ยวหลังจากนี้คงจะได้ติดตามกันเพิ่มเติมครับว่าการเจอกันของทั้งสองชาติในรอบ สามสิบสอง ปี ผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับขยับไปดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันบ้างนะครับวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงอยู่ที่กว่า หกพัน รายแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังโดยเป็นคำสั่งของนายกรัฐมนตรีนะครับต้องคุมเข้มร้านอาหารหลังจากที่อนุญาตให้สามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้จนถึงเวลา ห้าทุ่มนะครับ ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า วันนี้รายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ครับ หกพันเจ็ดร้อยสิบแปด ราย ผู้ป่วยที่กำลังรักษา แปดหมื่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ราย หายป่วยกลับบ้าน เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเก้า รายครับและมีผู้เสียชีวิต สิบสอง รายขณะที่คลัสเตอร์ที่พบมีการระบาดสูงยังเป็นกลุ่มสถานประกอบการ คือกลุ่มโรงงานนะครับอย่างเช่นที่จังหวัดระยองเนี่ยเป็นคลัสเตอร์โรงงานขนมปังครับที่พบพนักงานแผนกเดียวกันเนี่ยติดโควิด สิบเก้า ถึง สิบเก้า รายแล้วก็ยังต้องมีการสังเกตอาการอีกเกือบเกือบสี่สิบ ราย ส่วนที่สมุทรปราการตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังสูงวันนี้มีกว่า สามร้อย รายครับทำให้ต้องเดินหน้าฉีดวัคซีนให้กับประชาชนโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงนะครับที่จะต้องเร่งฉีดให้ครอบคลุมภายในวันพรุ่งนี้ก่อนที่จะฉีดให้กับบุคคลทั่วไปซึ่งทางจังหวัดก็ได้รับการจัดสรรวัคซีนโมเดอร์นามาทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสน โดสด้วยกัน ส่วนการคลายล็อกวันแรกครับหลังจากที่สบคปรับเวลาเปิดให้บริการร้านอาหารไปจนถึงห้าทุ่มนะครับก็พบว่าที่โคราชบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักผู้ประกอบการต่างก็ขานรับมาตรการของรัฐในการควบคุมป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นนะครับทั้งการตรวจวัดอุณหภูมิการขอหลักฐานการฉีดวัคซีนการสแกนแอปไทยชนะการสวมหน้ากากอนามัยการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็หยุดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทันทีครับเมื่อถึงเวลาที่กำหนด ขณะที่ท่านนายกก็สั่งการให้ทุกหน่วยงานคุมเข้มร้านอาหารที่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงสัปดาห์แรกโดยเน้นย้ำมาตรการ COVID Free Setting ครับถ้าหากว่าผู้ประกอบการเปิดเกินเวลาเจ้าหน้าที่ต้องจับกุมและยึดใบอนุญาตทันทีแต่ถ้าหากว่าพบเจ้าหน้าที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็ต้องเร่งดำเนินการนะครับถ้าหากว่าพบว่ามีการกระทำความผิดต้องลงโทษทางวินัยทันทีนะครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่หนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาไปติดตามสถานการณ์ทางการเมืองกันหน่อยนะครับโดยเฉพาะความสัมพันธ์ในพรรคพลังประชารัฐที่ล่าสุดก็ได้รับการยืนยันครับว่าสำหรับสามปเป็นหนึ่งเดียวกันในทุกสถานการณ์รายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ กลับมาติดตามข่าวสารกันต่อในช่วงนี้ครับไปดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองครับช่วงสัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องมาจนกระทั่งสัปดาห์นี้ถูกตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ภายในพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็รวมไปถึงภายในพรรคพลังประชารัฐด้วยนะครับขณะที่วันนี้ครับล่าสุดทั้งโฆษกของพลังประชารัฐและโฆษกรัฐบาลก็ออกมาตอกย้ำเน้นย้ำความสัมพันธ์อันดีครับ ดร.พัชรินทร์ ซำศิริพงษ์สสกทมเขตสองครับในฐานะโฆษกพรรคพลังประชารัฐยืนยันว่าสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแม้ว่าจะมีความเห็นแตกต่างแต่ยังเหนียวแน่นครับโดยเชื่อว่าเมื่อจะต้องทำงานเพื่อประชาชนทุกคนก็มีสปิริตเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อสนับสนุนรัฐบาลให้เดินหน้าแก้ปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็ย้ำว่าพรรคพลังประชารัฐมีเสถียรภาพไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจ โดยโฆษกพรรคยังบอกด้วยครับว่าพรรคยังคงเชื่อมั่นและพร้อมชูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคโดยยืนยันว่าความสัมพันธ์ของสามปยังคงเหนียวแน่นเป็นหนึ่งเดียวกันทุกสถานการณ์ เช่นเดียวกันโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับนายธนกรวังบุญคงชนะก็ออกมาตอบโต้ฝ่ายค้านนะครับโดยบอกว่าขออย่าเสี้ยมให้คนแตกคอกันหลังจากที่นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยบอกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นไม่กล้าแตะต้องพรรคร่วมเพราะว่ากลัวรัฐบาลจะพังแม้ว่าจะเห็นปัญหาทุจริตก็ตามซึ่งนายธนกรในฐานะโฆษกก็ยืนยันครับบอกว่านายกบริหารประเทศโดยยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักรวมทั้งไม่ได้ห่วงแต่เรื่องอำนาจของตัวเอง ขยับไปดูสถานการณ์ในต่างประเทศกันบ้างคุณผู้ชมครับสถานการณ์ความตรึงเครียดในยุโรปนะครับส่อเค้าว่าจะรุนแรงเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่ล่าสุดสหรัฐได้ประกาศเตรียมกำลังทหารนะครับจำนวน แปดพันห้าร้อย นายพร้อมเคลื่อนที่เร็วเพื่อประจำการในยุโรปตะวันออกครับ กระทรวงกลาโหมสหรัฐออกประกาศไปยังทหาร แปดพันห้าร้อย นายครับให้เตรียมความพร้อมในการเคลื่อนที่เร็วเพื่อไปประจำการในยุโรปตะวันออกหากมีความจำเป็นแต่ยืนยันว่าไม่ใช่การส่งกำลังเข้าไปในยูเครนครับความเคลื่อนไหวในครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซียที่ส่อเค้าทวีความตึงเครียดมากขึ้นหลังจากที่รัสเซียมีท่าทีที่จะส่งกำลังทหารเข้ามารุกรานยูเครนแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับสหรัฐระบุว่าภารกิจในครั้งนี้เป็นไปในนามองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตแต่ยังไม่มีกำหนดว่าจะมีการเคลื่อนกำลังทหารทั้งหมดนี้หรือไม่ทั้งนี้แม้ว่าสหรัฐจะยืนกรานครับว่าจะไม่ส่งทหารเข้าไปในยูเครนอย่างเด็ดขาดเพราะว่าพวกเขาไม่ใช่สมาชิกของนาโตแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสหรัฐเพิ่งจะส่งอาวุธชุดใหม่ให้กับยูเครนตามเงื่อนไขของข้อตกลงฉบับล่าสุด ส่วนคณะรัฐประหารภายใต้การนำของพันโทพอล อองรีซันดาโกนามิบาในชื่อแนวร่วมเคลื่อนไหวรักชาติเพื่อการพิทักษ์และฟื้นฟูได้ออกแถลงการผ่านโทรทัศน์แห่งชาติของบูกินาฟาโซครับถึงการรัฐประหารยึดอำนาจโดยไม่เสียเลือดเนื้อจากประธานาธิบดีกาบอเรโดยอ้างถึงสถานการณ์ความมั่นคงของประเทศที่ย่ำแย่การที่นายกาบอเรเผชิญแรงกดดันจากประชาชนที่ไม่พอใจต่อความล้มเหลวในการสกัดกั้นความไม่สงบที่เกิดขึ้นจากกลุ่มก่อการร้ายท่ามกลางความยินดีของประชาชนที่ออกมารวมตัวกันเพื่อสนับสนุนการรัฐประหารนะครับซึ่งพวกเขาระบุว่าต้องการความเปลี่ยนแปลงหลังทนทุกข์ทรมานมานานถึงเจ็ดปีเต็ม ขณะเดียวกันครับหลังจากการรัฐประหารประธานาธิบดีกาบาเรและคณะรัฐมนตรีนั้นหายตัวไปอย่างปริศนาแต่ว่าทางกองทัพก็ออกมายืนยันครับว่าทั้งหมดนั้นปลอดภัยดีแต่อย่างไรก็ตามกองทัพบอกว่าหลังจากนี้จะเร่งให้มีการเลือกตั้งทั่วไปครั้งใหม่เพื่อที่จะคืนอำนาจให้แก่พลเรือนภายในระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับ นั่นเป็นสถานการณ์ต่างประเทศที่เกิดขึ้นเดี๋ยววันนี้เรามาปิดท้ายกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสครับล่าสุดได้ร่วมมือกับทางภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมยังสุขยังไม่เสี่ยงนะครับเป็นการดึงเอาเยาวชนเป็นพลังสื่อสารชวนเพื่อนมาเพื่อลดละเลิกอบายมุขทุกชนิดครับลดปัจจัยเสี่ยงในโรงเรียนโดยมีการตั้งเป้านะครับนำร่องกัน ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนเครือข่ายในพื้นที่ภาคอีสานครับ ดร.สุปรีดาอดุลยานนท์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสครับได้ร่วมกิจกรรมยังสุขยังไม่เสี่ยง ภายในงานมีการปาฐกถาพิเศษได้พูดถึงสถานการณ์ปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพโดยเปิดเผยผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติเกี่ยวกับพฤติกรรมการสูบบุหรี่และการดื่มสุราของประชากรไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพบว่าเยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีสูบบุหรี่ร้อยละ สิบสองจุดเจ็ด ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่ที่ร้อยละ สิบห้าจุดสี่ ส่วนนักสูบหน้าใหม่ที่สูบบุหรี่ไม่เกิน หนึ่ง ปีพบ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คนในจำนวนนี้ร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด เริ่มสูบบุหรี่ในช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี ขณะที่อัตราการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าการดื่มนั้นมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอยู่ในช่วงร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดห้า และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลดลงเหลือร้อยละ ยี่สิบจุดเก้า หรือคิดเป็นประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านคน นอกจากนี้แล้วนะครับยังพบว่าประชาชนที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนั้นสุ่มเสี่ยงที่จะเข้าไปอยู่ในวงจรการเล่นการพนันโดยพบว่าร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเก้า เกิดจากการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนรอบข้างเล่นการพนันส่วนสถานการณ์การเล่นการพนันในเยาวชนอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีพบว่ามีอยู่ประมาณ สี่จุดสาม ล้านคนนะครับและก็มีกลุ่มเยาวชนที่มีพฤติกรรมเข้าข่ายเป็นปัญหาอยู่ หกแสน คนด้วยกัน โดยกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ยังสุขยังไม่เสี่ยงนะครับจะอยู่ภายใต้โครงการสานพลังเยาวชนอีสานห่างไกลปัจจัยเสี่ยงที่ทางสสสและภาคีเครือข่ายได้จัดขึ้นมีเป้าหมายในการสร้างการรับรู้และความเข้าใจปัจจัยเสี่ยงต่างๆในเรื่องเหล้าบุหรี่และการพนันให้กับเด็กและเยาวชนขณะนี้นำร่อง ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนนะครับในเครือข่ายพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็อยู่ระหว่างการถอดบทเรียนเตรียมที่จะขยายผลไปสู่โรงเรียนตามภูมิภาคอื่นๆต่อไป
จิตวิทยาสำคัญของการดูแลเด็กเยาวชนเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการห้ามและการสอนซึ่งได้ผลไม่มากนักนะครับการให้เขาได้เข้าใจแล้วเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะ ดูแลเขาไม่ให้ถูกมองเป็นเหยื่อแล้วคนอื่นต้องมาปกป้องเขาเท่านั้นแต่เขามาปกป้องตัวเองปกป้องสังคมเพื่อนฝูงเขารอบข้างนะครับตรงนั้นจะจะ สร้างพฤติกรรมระยะยาว
โดยตัวแทนครูที่ได้นำน้องๆนักเรียนมาเข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็ระบุว่าโครงการนี้ได้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok ครับให้เข้ามาเพื่อให้เด็กๆได้ทดลองทำสื่อนะครับแล้วก็เป็นสื่อที่จะสามารถชวนเพื่อนๆนักเรียนด้วยกันเนี่ยได้ตระหนักถึงอันตรายของการเข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขต่างๆไม่ว่าจะเป็นบุหรี่สุราหรือแม้แต่เรื่องของการพนันนอกจากนี้แล้วนะครับภายในงานยังมีการมอบรางวัลให้กับนักเรียนที่ได้ทำคลิปส่งเข้าประกวดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ส่งต่อแล้วก็ชวนเพื่อนๆให้ห่างไกลอบายมุขทุกชนิดต่อไปโดยโครงการดังกล่าวนี้กิจกรรมดังกล่าวนี้ได้เริ่มต้นนำร่องใน ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนในพื้นที่เครือข่ายภาคอีสานนะครับแล้วก็อย่างที่รายงานคุณผู้ชมว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการถอดบทเรียนแล้วก็จะขยายผลไปสู่โรงเรียนในภูมิภาคอื่นๆแล้วก็พื้นที่อื่นๆต่อไป เพราะว่าตามที่เราได้เห็นในหน้าสื่อต่างๆนะครับเรื่องของอบายมุขไม่ว่าจะเป็นบุหรี่สุรายาเสพติดหรือแม้แต่เรื่องของการพนันโดยเฉพาะในช่วงหลังนี้การพนันออนไลน์นั้นเข้าถึงในแทบจะทุกกลุ่มก็มีความกังวลนะครับว่าเด็กๆที่อายุยังน้อยๆในกลุ่มวัยรุ่นในกลุ่มวัยที่เป็นนักเรียนเนี่ยจะเข้าไปถึงอบายมุขเหล่านี้ทางสสสแล้วก็ภาคีเครือข่ายก็ได้ร่วมกันจัดทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะชักชวนครับแล้วก็ให้เพื่อนบอกต่อกับเพื่อนนำไปสู่การลดละเลิกอบายมุขเหล่านี้นะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นและเป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารสาระความบันเทิงได้อย่างครบถ้วนผ่านทางหน้าจอ Mono ยี่สิบเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ที่หน้าจอตอนนี้ครับช่องทางออนไลน์ของเราทุกๆช่องทางทุกๆแพลตฟอร์มก็สามารถติดตามได้เช่นเดียวกันนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้หมดเวลาของเจาะข่าวเด็ด The Day News Update แล้วนะครับผมนนทกิจกลมกล่อมพร้อมด้วยทีมข่าวและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ